YouTube ชื่อว่าช่อง krunan Channel นะครับ เปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ หนังสืออัปโหลดนะครับ เป็นหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.4 ม.5 ม.6 ก็คืออัปโหลด 4 อัปโหลด 5 และก็อัปโหลด 6 นะครับ มาสอนลงในช่อง krunan Channel แล้วนะครับ ขอบใจมากนะครับลูกนักเรียนทุกคนนะครับ นั่นก็คือนะครับผมให้ answer the question นะครับ ให้ตอบคำถามนะครับ แล้วแต่นักเรียนจะตอบนะครับนะ อันนี้คุณครูตอบให้เป็นตัวอย่างว่า what sport can you play นะครับ what sport นะครับ แปลว่ากีฬาอะไรแต่เติม s นะครับ ก็คือกีฬาหลายกีฬาหลายชนิดกีฬา Can you play ที่คุณสามารถเล่นนะครับ นักเรียนอาจจะตอบว่า I can play baseball แล้วก็ตอบด้วยอย่างอื่นเข้าไปด้วยก็ได้นะครับนะเพราะเขาถามเป็นพหูพจน์นะครับ ถามให้เราตอบหลายหลายกีฬาเราก็อาจจะตอบฟุตบอลเข้าไปด้วยนะครับนะครับ อย่าตอบชนิดเดียวนะครับแล้วถ้าตอบชนิดเดียวนี่เขาเขียนมาหลายชนิด เราก็ต้องตอบหลายชนิดไปเลยนะครับนะครับ ใส่สีเหมือนกันนะครับนะใส่เป็นสีชมพูเนี่ยคุณครูก็ นะครับฟุตบอล What sport do you like นะครับคุณชอบกีฬาอะไรนะครับ ก็หลายกีฬาก็แล้วแต่นักเรียนนะครับนะคุณครูเป็นว่าคุณครูเขียนมาให้กีฬาชนิดเดียวนะครับ นักเรียน ก็เขียนเพิ่มเสริมเพิ่มเติมเข้าไปนะครับนะครับ เขียนกีฬาชนิดเดียวก็ไม่ผิดนะครับนะ Where do you play it นะครับ แล้วคุณเล่นมันที่ไหนคำว่า it ในที่นี้คือกีฬาชนิดเดียวแล้วนะครับนะ เป็นกีฬาหลายชนิดต้องเป็น they นะครับนะ อันนี้ตอบสั้นๆนะครับ at the gym ก็คือเล่นในโรงยิมนะครับ When do you play it นะครับ คุณเล่นมันเมื่อไหร่นี่คุณครูแปลแบบเร็วๆเลยนะครับนะ when แปลว่าเมื่อไหร่นะครับนะ you แปลว่าคุณ play แปลว่าเล่น it ในที่นี้มันในที่นี้ก็คืออ้างมาจากกีฬาชนิดเดิมนะครับ ก็คือถ้าเป็นบาสเกตบอลนะครับนะ เล่นบาสเกตบอลนะครับ เล่นที่ไหนเล่นเมื่อไหร่นะครับ ก็ in the evening นะครับ เล่นในเวลาตอนเย็น จบนะครับนะคุณครูไปเร็วเลยนะครับ ทีนี้ก็บอกว่าให้ read เดี๋ยวให้อ่านนะครับ and และให้ complete ให้ทำให้สมบูรณ์นะครับก็คือเขาให้คำศัพท์เป็นคำกริยามานะครับนะ มาดูกันนะครับ Michael Jordan นะครับนะ Michael Jordan แล้วตรงนี้เขาใส่คำว่า a famous athlete นะครับ athlete แปลว่านักกรีฑาหรือนักกีฬานะครับ famous แปลว่ามีชื่อเสียงนะครับ ดังนั้น Michael Jordan เป็นเอกพจน์นะครับนะก็นำ is มาตอบนะลูกนะ นะครับ ก็แปลว่าไมเคิลจอร์แดนนะครับเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงนะครับ he is นะครับ แล้วเขามีคำว่าเมือง เมืองก็ต้องตอบคำว่ามาจากนะครับนะเขามาจาก นะครับ from เขามาจากเมืองนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ he is 198 เขานะครับสูง 198 เซนติเมตรนะครับ ก็ต้องใส่คำว่า tall นะครับนะ เซนติเมตร198เซนติเมตรนะครับนะถือว่าเป็นส่วนสูงนะครับ ตอบคำว่า tall He can นะครับเขาสามารถคำว่าเบสบอลนี่แน่นอนนะครับ คือเขาสามารถเล่นนะครับนะตอบคำว่า play เขาสามารถเล่นนะครับ แล้วก็เบสบอลนะครับ แล้วก็บาสเกตบอลนะครับ He can เขาสามารถอะไรนะครับเบสบอลนะครับนะ เมื่อกี้ตรงนี้นะครับ เราใส่คำว่าเล่นลงไปแล้ว ตรงนี้เราใส่คำว่าตี แต่ถ้านักเรียนเกิดใส่ผิดนะครับ เขาสามารถตีเบสบอลนะครับ ตรงนี้พอมาตรงนี้เขาสามารถเล่นเบสบอล เล่นเบสบอลตรงนี้ผิดนะครับนะ เพราะว่ามันต้องแปลให้ต่อเนื่องนะครับ แปลว่าเขาตีลูกเบสบอลด้วยไม้ตี ดังนั้นตรงนี้ถ้าจะใส่คำว่า play เขาเล่นลูกเบสบอลด้วยไม้ตี มันก็ไม่ค่อย match กันเท่าไหร่นะครับ ดังนั้น2ข้อนี้ดูให้ดีนะครับนะ ให้เติม play ตรงนี้และเติม hit ตรงนี้นะครับ and และนะครับ ตีเสร็จก็ run นะครับ วิ่งเลยนะครับ วิ่งอย่างรวดเร็ว นั่นคือ กติกาของการเล่นเบสบอลนะครับ He can เขาสามารถ jump กระโดดนะครับนะ เขาสามารถกระโดด and throw นะครับ แล้วก็โยนหรือขว้างนะครับ ลูกบาสเกตบอลนะครับนะ He can make over นะครับ make over make แปลว่าทำนะครับ over แปลว่ามากกว่า 30 points นะครับ แปลว่า 30 คะแนนนะครับนะ in แปลว่าใน one game 1 เกม ใน 1 เกมนั้นเขาเล่นบาสเกตบอลนะครับ สามารถทำคะแนนได้มากกว่า 30 แต้มหรือว่า 30 คะแนน และแล้วนี่คือคำแปลนะครับ จบหน้า 62 นะครับนะ
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.